สวัสดีทุกท่าน สวัสดี รู้ไหมเราเป็นใคร เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวเราเนี่ยนะ มีนามว่า ฮะ อะไรนะ เอาใหม่สิ ตูดไม่เท่ากัน ไปฉีดมาไง รอบที่บอกว่าสลบอ่ะ ไม่คันธรรมดานะเป็นสังคังด้วย ตัวเราเนี่ยมีนามว่าตะโขบ ตนทุกวันเนี้ยอยู่คนเดียวอยู่กับลูกสองคน ฮะ เออนั่นน่ะสิทำไมสับสนในตัวเองจังวะเฮ้ยช่วงนี้ ตอนนี้อยู่กับลูกสองคนผัวไปเป็นทหารเป็นนักรบโอ้โหเก่ง เก่งมากไม่อยากจะพูดถึงผัวเพราะว่าผัวเนี่ยอย่างนี้ แข็งแรง สุดยอด เออ ยืนนานๆก็ไม่ฮะ ทำไมอ่ะ นี่นางงามเก่านะเนี่ย อดีตขวัญใจช่างปูนนะรู้จักไหม แม่ พูดถึงผัวเรานี่ก็คิดถึงมากไปเป็นนักรบนักรบรบเพื่อชาวสยาม แน่ คิดถึงมากวันนี้บอกว่าทางการส่งจดหมายมาบอกว่าผัวจะกลับบ้านเตรียมตัวต้อนรับอย่างดีแต่งตัวมานี่สวยหรือยัง ฮะ ไปเกิดใหม่ ให้ตังค์ไปศัลยกรรมก่อนไหม แต่งตัวมารอผัวลงจากแอร์พอร์ตอย่างดีเลยผัวไปรบที่พม่า ผัวจ๋าผัวอยู่ไหนจ้ามารอแล้วจ้าผัว โอ๊ย อยากไปฉีดคอลลาเจนกับเขาบ้างไหมล่ะ โอ้โหคิดถึง มาดแมน เหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก ผัว
เมียจ๋า
ผัว
เมีย คิดถึงเมีย
คิดถึงเหรอหอมทีสิ ทำไมอ่ะ
ตัวเหม็น
ใครเหม็น
หัวเหม็น
มึงหรือกูที่เหม็น
ตอนข้าไปออกรบน่ะ ข้าจำได้ว่าเจ้าตั้งครรภ์อยู่ ลูกเรา ลูกเราเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากเห็น
ลูกเราเหรอพี่เพิ่งกลับจากไปรบมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเห็นลูกแล้วพี่จะสดชื่นชื่นใจเลยลูกเรานี่นะตอนออกมานี่นะผิวขาวเหมือนหยวกกล้วยนี่ได้ตั้งชื่อนิทานนะยังกับสโนไวท์ เรียกมาเลยเหรอพี่ชื่อขุนลูกชื่อขนุนเมื่อกี้ใครถาม แม่ชื่อเมื่อกี้บอกว่าชื่ออะไรนะก็จำชื่อตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ตะโขบอ๋อตะโขบชื่อตะโขบช่วงนี้เป็นอัลไซเมอร์ไง เรียกลูกเลยแล้วกัน น่ารักน่าเอ็นดูจิ้มลิ้ม ตะขนุนเอ้ย ชื่ออะไรวะ ขนุนขนุนลูกแม่
จ๋า แม่จ๋า
โอ้โหแหลมเชียว
แม่ แม่
โอ้โห
แม่เมื่อไหร่แม่จะซื้อชุดใหม่ให้ขนุนสักทีอ่ะเนี่ยมันเปียกไปหมดแล้วอ่ะ
ก็ลูกกินซะอย่างนี้เลยลูก
โอ้โหแม่มีอะไรจ๊ะกำลังเล่นสนุกเลยเนี่ย
ชอบกินอ้อยเห็นอ้อยอะไรไม่ได้เดินเข้าสวนอ้อยวันวันหนึ่ง
ไม่ ไม่ใช่
ฮะ
ชอบกินกล้วย
อ๋อชอบกินกล้วย
ค่ะ
วันวันร้องแป๊ะแป๊ะ
มันช้างแล้ว
อ๋อเหรอ
จ้าแม่มีอะไร
หิวนมไหมลูก
หิว แม่
เก็บไว้ให้เองคนเดียวเลย